เธอจะเล่นหัวฉันยังไงก็ได้ฉันไม่ว่า แต่ฉันวิ่งพล่านไปทั่วแล้วเพื่อภารกิจที่ไร้ค่ามาหลายปี เล่นเป็นคนดีที่โรงเรียนงี่เง่านั่น เพราะเธอสัญญาจะให้พลังฉันที่ตอนนี้ฉันไม่มี งั้นเธอก็ควรที่จะ เธอเมื่อต้องพร่ำเพ้อต้องให้เตือนกันงั้นเหรอ ใครที่เธอพูดด้วยนะเอ่ย ยอดหญิงผู้ซื่อตรง ที่คอยรับฟังแก่เธอไม่พัก สุดแสนจะอดทนมันควรให้ความเป็นธรรม แต่อย่าลืมสิที่รัก สวนสัตว์ของฉันที่เธอต้องอยู่ ฉันคอยเลี้ยงดู เป็นสัตว์เลี้ยงสั่งนั่งต้องรอ ให้นอนคิงหรือวิ่งอย่าโอ้เรือเรือเรือนั่นหนีกันไม่ได้ ต้องอยู่จนครบใช่นี่ผ่อนใจ มันคงยอมทำให้เธอไม่ชาติ ให้เธอสั่งเราความเจ็บเก็บอาจจะไม่ออกอากาศเป็นปีๆเพราะเธอไงเล่า ฉันรู้ว่าเธอน่ารักมาก ตั้งแต่เธอทำให้ฉันร้องไห้ชื่อฉันเหลือความน่ากลัวไหม อย่างน้อยเธอควรช่วยซ่อมคาถาไม้เท้า ระหว่างนี้ก็ช่วยร้องด้วยกันสิที่รัก รู้เนื้อเพลงเนาะสวนสัตว์ฉันนี่
โอ้ยจำได้สิ
ที่เธอต้องอยู่
แต่แรกเลยรู้
เจ้าสัตว์เลี้ยงสั่งนั่งต้องรอแกงตายและคาบลูกบอลแล้วลืมหรือไง
ครั้งเลยครั้งไป
ใครไม่ได้
ตอนนี้อาจใช่
จะทำอะไรแบบไหนก็ตามใจฉัน
และดูท่าเราต้องแก้ไขเองเท่านั้น ได้